บริษัท ออลไมโครเทค ประเทศไทยนะคะ ของเราเปิดมานานกว่า 5 ปีค่ะ ปัจจุบันเราดูแลแบรนด์มากกว่า 1,000 แบรนด์ มีพนักงานมากกว่า 150 คนค่ะ โรงงานของเรานะคะได้รับมาตรฐาน GHP HACCP รวมถึง FDA ค่ะ โรงงานของเราลงทุนไปมากกว่า 100 ล้านบาท เพื่อกำลังการผลิตและเครื่องจักรที่ทันสมัยค่ะ สินค้าที่โรงงานเรารับผลิตนะคะ มีทั้งเครื่องสำอางและอาหารเสริมค่ะ เครื่องสำอางเราผลิตได้ทั้งกลุ่มของโลชั่น กันแดด สบู่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพของกลุ่มคลีนซิ่งด้วยค่ะ ส่วนของอาหารเสริมที่เรารับผลิตนะคะ มีทั้งชา กาแฟ กลุ่มของโกโก้ คอลลาเจน แล้วก็วิตามินค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการสร้างแบรนด์สินค้านะคะ เครื่องสำอางของเราเริ่มต้นที่ 3,900 บาท และอาหารเสริมเริ่มต้นเพียง 42,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าที่ผลิตสินค้าจำนวนมาก โรงงานของเรามีโกดังเก็บสินค้าที่เป็นมาตรฐานไว้บริการค่ะ บริษัท ออลไมโครเทค ประเทศไทยจำกัดของเรานะคะ มีฝ่ายการตลาดที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทางการผลิต การจัดทำแบนเนอร์ รวมถึงสอนการขายเบื้องต้นให้กับลูกค้าคนพิเศษด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจจะสร้างแบรนด์และผลิตสินค้ากับโรงงาน ออลไมโครเทค นะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ